สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุกท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟัง แนวทางครับ เป็นไอเดียเนาะ สำหรับท่านใดที่ต้องการ อยากให้การเทรดฮะ เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนฐานะนะฮะ ผมแนะนำให้คุณลองฟังดูนะว่า อยากให้คุณนั้น วางแผนฮะ วางแผนว่าช่วงเวลา ห้า ปีแรกของการเทรดนั้น ของเส้นทางนี้นะ ทุ่มเทไปกับการเรียนรู้ครับ พัฒนาตัวเอง สร้างระบบเทรดครับ สร้างระบบเทรดที่เปลี่ยนชีวิต แล้วมันจะเป็นการทุนที่คุ้มค่าแน่นอนครับ หลังจาก ห้า ปีนะ ผมว่า คุณจะ ทำเงิน ได้อย่างสม่ำเสมอแน่นอนฮะ เป็นไอเดียที่ผมได้จากนี่ฮะ เป็นทวีตของคุณ Money Trade Edge นะครับ Better uh, Better Thinking Better Trading ประมาณนี้นะฮะ Story ของนักเทรดฮะ วันแรกครับโหคุณมีความมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ว่าจะเป็น เศรษฐีเงินล้านแน่นอนฮะ มันก็ไปสอดคล้องกับนี่เนาะ กับภาพนี่ฮะ ทุกคนเข้ามาเนี่ย ล้วนแต่มีความฝันครับที่จะรวยเร็วนะฮะ วันแรกเนี่ยทุกคน ฝันเลยฮะ มั่นใจว่าสามารถ เป็นมหาเศรษฐีแน่นอนครับ จากการเทรด ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ <laughs> ผมเป็นหนึ่งในนั้น เข้ามานี่ผมเชื่อมั่นว่าผมรวยเร็วแน่นอนครับ ผมตั้งเป้าไม่เกิน ห้า ปีซ้ำไปนะ สามปีเนี่ยเห็นเงินละ <laughs> วันนี้นะตั้งเป้าแรกนะ เป๊ะเลยครับเนี่ยมันก็เลย day one นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ confident in becoming a millionaire ครับ ผ่านไป สอง ปีครับ ความมั่นใจเหลือศูนย์ครับ หลังจากที่ ขาดทุนยับเยินครับ เพราะเทรดด้วยความกลัวความโลภแล้วก็ สงสัยตัวเองครับ ใช่เลยครับ ผมเป็นงี้เหมือนกันฮะ เป็นสิ่งที่ ผมว่ามันเป็นเรื่อง สากลนะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทย เม่าไทย เม่าเทศฮะ เป็นเหมือนกันหมดครับ เพราะว่า ตลาดหุ้นนั้น มันเป็น Red Ocean ครับ เกมใดก็ตามครับ ที่ใครๆก็สามารถเข้าสู่เกมได้ ไม่มีการสอบแข่งขันนะครับ เกมนั้น ยากแน่นอนฮะ นี่คือเรื่องจริงครับ นี่คือเรื่องจริงของธรรมชาติของทุกสรรพสิ่งนะ เกมไหนก็ตาม ที่ ใครๆก็เข้ามาได้ ไม่มีการสอบคัดเลือกไม่มีการคัด ผู้คนคัดความรู้นะ เกมนั้น Red Ocean แน่นอนครับ คนที่จะเก่งไอ้คนที่จะรอดและรวยได้นั้นนะ คนที่จะรอด และชนะได้นั้นนะ ต้องเก่งชิบหายนะฮะ ต้องเชี่ยวชาญต้องมีความพิเศษ เฉพาะตัวจริงๆครับต้องโดดเด่นจริงฮะต้องโดดเด่นจริงๆต้องเชี่ยวชาญจริงฮะ นี่เป็นความจริงของธรรมชาตินะ ดังนั้น การเทรดนั้นเป็นเกมแบบนี้นะฮะ ทุกคนเข้ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าต้องรวยแน่นอนฮะ แต่เวลาผ่านไปครับ สองปีชัดเจนนะว่า หมดสิ้นฮะ หมดสิ้นและความมั่นใจว่าตัวเองจะ รวยได้จริงอย่างที่ฝันหรือเปล่าครับ ฉันมาทำอะไรที่นี่ <laughs> จะ เพลงนี้จะลอยมานะครับ ฉันมาทำอะไรที่นี่เป็นเรื่องจริงครับผมเป็นเหมือนกันนะ แต่ผมโชคดีนะครับที่ด้วยความที่ผม เขียนหนังสือครับ ผมมีรายได้จากหนังสือละหนึ่ง ผมทำ YouTube ผมมีรายได้จาก YouTube จึงทำให้ผมมี มีเงินหล่อเลี้ยง แล้วก็เอ้ยเห็นการเทรดมันก็มีดอกผลที่เป็นเหมือนกับ ข้างเคียงนะเป็น by product จากการเรียนรู้มาเหมือนกันเว้ยผมเลย สู้ต่อได้ครับกัดฟันสู้ต่อนะและอีกอย่างคือ ด้วยความที่ผม เป็น introvert ฮะผมเข้าสังคมไม่ค่อยได้ผมชอบอยู่คนเดียวดังนั้นอ่ะ อาชีพที่ผมพอที่จะทำได้แล้วก็เรียกว่า มีเงินหล่อเลี้ยงตัวคือเป็นนักเขียนละหนึ่งสองคือเป็นนักเทรดฮะ มันเป็นอาชีพที่ผมเลือกไม่ได้ละ และเป็น อาชีพที่ เหมาะผมสุดฮะ ผมจึงยังคงไปต่อจากการเทรดนะ เป็นเรื่องดีครับ ที่สำคัญคือได้อ่านหนังสือพี่มาร์ค มิเนอร์วินี่ฮะ อะไรนะ เทรดอย่างพ่อมุ่นเอ้ยไม่ไม่ เทรดอย่าง อะไรวะเทรดอย่างเซียนหุ้นอ่ะเทรดอย่างเซียนหุ้นให้ได้กำไรขั้นเทพมาเล่มนั้นแหละครับที่เป็นหนังสือที่ เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะ Market Wizard นั่นแหละครับ แล้วก็จากนั้นมาก็เป็นการ เรียนรู้ฮะ คือการที่ผมผ่านสองปีไปได้นั้นไอ้ช่วงสองปีแรกครับ ผมจะเป็นสองปีสามปีนะ สองปีสามปีแรกเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ผมถึงจุดตกต่ำละ เป็นจุดต่ำสุดของการเทรดแล้วเพราะว่าผมขาดทุนยับเยินเลย จากหุ้นเศษสลึงฮะ หุ้นเศษสลึง N Park ไอ อี ซี พวกนี้นะผมมีมันฮะ ราคา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ นี่ผมมีหมดนะฮะเพราะว่า เป็นการ เล่นหุ้นแบบหวังรวยทางลัด ซื้อเผื่อปั่นนะแต่โดนตลอดฮะ โดนอะไรครับ เพิ่มทุนก็โดนแล้วฮะนะพวกนี้ครับ นะครับ ชัดเลยตรงกับที่คุณ Money Trade บอกแล้วฮะว่า สอง ปีแรกนั้นความมั่นใจเหลือศูนย์ฮะ แต่จะบอกไปว่าด้วยความที่ผมยังคงอึด ยังคงฝืนสู้ต่อไปแล้วก็ การเทรดนั้นมันมี by product จากเรื่องอื่นด้วยทำให้ผมนั้นเออ ยังคงตั้งใจเรียนรู้ต่อไปหวังว่า ผมจะได้ข้อมูลมา เขียนหนังสือด้วย เอามาพัฒนาตัวเองด้วย กลายเป็นเรื่องดีนะครับ เป็นการหาจิ๊กซอว์ตัวที่มันขาดไปเรื่อยเอามาเติมมาเติมนะ กลายเป็นหนังสือหลายๆเล่มที่ผมเขียนนะครับ เป็นง่ายนะเหมือนอะหาจิ๊กซอว์ได้มาก็เป็นหนังสือเล่มหนึ่ง จิ๊กซอว์ได้ก็อีกเล่มหนึ่งเลยครับ นี่ฮะ ผ่านไปห้าปีครับ เริ่มมีความมั่นใจแล้ว แล้วก็เจอนะครับเนี่ย Edge ฮะ Edge ก็คืออะไรครับ positive expectancy ครับ พอเจอ expectancy นะฮะ นั่นแหละครับ ระบบเริ่มมาแล้วครับ risk reward เริ่มมาแล้วครับ เริ่มเชื่อมั่นมากขึ้น เคยได้ยินนะ risk reward ตั้งแต่ปีแรกมา risk reward บันทึกการเทรดการวางแผนได้ยินมาหมดฮะแต่ว่า ใจเรานะผมอยากจะรวยเร็ว อยากพิสูจน์ตัวเองนะเพราะว่า ตั้งเป้าว่าห้าปีฉันต้องรวยนะ แต่พอผ่านไปสามปีแรกเละฮะความมั่นใจเหลือศูนย์ฮะ แต่ด้วยความที่ยังสู้ต่อไป เจอหนังสือดีเจอครูดีครับ เจอพี่มาร์คมาเนวนี่นะ ก็ทำให้ ได้รู้จัก expectancy ครับ สมการ expectancy แล้วก็ positive expectancy นั่นแหละครับ จุดเปลี่ยนเลย ทำให้ผมเริ่มเทรดมีระบบมากขึ้น หนังสือเล่มหนึ่งคือชื่อว่าความลับระบบเทรดนะครับ ก็ดีเช่นกันอ่านก็ get แล้วก็ ไปลิงก์กับหนังสือ คิดและเทรดอย่างแชมป์ของพี่มาร์คพอดีเลยฮะ นะครับ พอผ่าน ห้า ปีแล้วครับ จากนั้นแหละครับ ระบบเริ่มมา แต่ว่า พอระบบเริ่มมานี่ก็ไม่ใช่ว่าจะทำให้ผมทำเงินทันทีนะ แต่ว่า มันเป็น step แบบนี้ฮะ แบบนี้นะ ฮะ ตอนแรกขาดทุนหนักใช่ไหมจากนั้นก็ขาดทุนน้อย ก็กลับมาที่เท่าทุนครับ แล้วก็เริ่มกำไรน้อยครับ ผ่าน ห้า ปีเนี่ยผมเริ่มกำไรน้อยละ จากนั้นก็ค่อยๆครับ เติมไปเติมไปเรื่อยครับ คือการเติมเนี่ยมันเป็นเรื่องของการบริหาร risk reward อันหนึ่ง ทำไงให้ได้ reward โตกว่า risk มากๆ ตอนแรกผมก็ ใช้ position size โต แต่ว่าหยุดเทรดไม่เป็นครับ จึงเข้าสู่ช่วงเวลาที่เออตลาดดีกำไรงาม ตลาดแย่ก็ คืนกลับไป บางเวลานะ ผมเองก็ใช้หลักการซื้อแล้วถือทิ้งไปเลยฮะ คือสเปะสปะพูดง่ายๆเทรดสเปะสปะ บางช่วงก็ swing trade บางช่วงก็ซื้อถือมันก็ ไม่เป็นระบบที่ชัดเจนฮะ แต่ก็รู้แล้วว่าเออเนี่ย การจะทำเงินนะ ต้องตั้งอยู่บน expectancy ฮะ ถึงเวลาหนึ่งครับ ผมเริ่มสลัดให้แนวทางซื้อทิ้งไป ผมเริ่มที่จะยึด จะ swing trade ละ โดยให้ risk หนึ่ง reward ห้า เป็นหลัก แล้วก็ ให้ position size ที่มันถูกต้องและเหมาะสม เพื่อที่จะให้ risk หนึ่ง reward ห้า ให้ได้ ตอนนั้นเองนะครับ เป็นจุดที่เรียกว่า aha moment ฮะ โอ้ เกมที่มันทำเงินอย่างสม่ำเสมอและครบวงจร เป็นแบบนี้นี่เองครับ นี่นะครับจึงเกิดหนังสือที่ชื่อว่า position ebook นะไม่ใช่หนังสือ position sizing ขึ้นมาครับเนี่ยเล่มนี้แหละ นี่เป็นพัฒนาการครับ ปีแรกจะเป็นอย่างนี้ฮะ จากนั้นอ่ะ ถ้าคุณไม่ยอมแพ้นะ คุณจะเริ่มพัฒนากลายเป็น จากขาดทุนหนักนะ เป็นเท่าทุนแล้วก็กำไรสม่ำเสมอครับอันนี้พัฒนาการครับ คีย์สำคัญคือ position sizing ครับ นี่ครับที่ เป็น Mission Zero to Hero ที่ผมเขียนขึ้นมาและอยากจะ แชร์ให้กับ ผู้อ่านนะครับ ได้แนวทางนะฮะ คือผมมองว่านะ นักเทรดที่เข้ามาในตลาดจำนวนมากครับ มีความฝันนะ ผม ค่อนข้างที่จะ ชื่นชอบนะครับ ใครก็ตามที่มีความฝันนะครับ น้อยนะครับ คือการที่ใครสักคนจะมีความฝันนั้น ไม่ใช่เรื่องที่ ทั่วไปนะครับ คุณพิเศษนะ ผมไม่อยากให้คนที่มีความฝันนั้นต้องถูกทำลาย เพราะความคาดหวังไม่สมจริงอะ อะไรคือความคาดหวังไม่สมจริงก็เนี่ย คุณเข้ามาแล้วคุณอยากรวยเร็วทันทีไง คุณคิดว่าตลาดหุ้นมันทำให้มันเงินง่าย มันรวยง่าย แต่จริงไม่ใช่ครับ ตลาดหุ้นนั้นเป็น Red Ocean ฮะ แต่ ไอ้ Red Ocean ตลาดหุ้นนั้น มันเป็น Red Ocean สำหรับคนที่ คาดหวังว่าทุกอย่างจะง่ายครับ เป็น Red Ocean สำหรับคนที่ขี้เกียจครับ Red Ocean สำหรับคนที่เทรดประกันพนันครับ ถ้าคุณ เปลี่ยน mindset นะ ว่าฉันจะมา แบบเอาจริงจะรวยให้ได้ ตั้งใจพัฒนาตัวเองครับ เรียนรู้ ว่าอะไรสำคัญที่สุด แล้วก็เรียนรู้ว่าเกมนี้เล่นยังไง และเล่นเกมนี้ที่สุดนะ เริ่มต้นที่ตรงนี้ก่อนครับ ว่าการเทรดนั้นมันมีสูตรอะไรที่มันเป็นสูตรสำเร็จเนี่ยเล่มนี้จะมีครับ Zero to Hero นะ เรียนรู้ว่าเนี่ย มันก็เป็นเรื่องของ expectancy พูดง่ายๆ spoil แล้วกัน expectancy ครับทำความเข้าใจ expectancy ครับทำไงให้ได้เป็นบวกครับ โดยการจำกัด loss ก้อน loss กับก้อน win ครับ ให้ก้อน loss เล็ก ก้อน win โตกว่า เนี่ยทำนี่ง่ายครับ ทุ่มเทเวลานะ ผมว่านะฮะ ไม่เกินสองปีครับ คุณเห็นผลนะฮะ ผมมีนักเรียนท่านหนึ่งที่เรียนกับผม แล้วก็เขาก็ คือตอนแรกเขาขาดทุนหนัก จากการซื้อแบบไม่มีไม่มีแผนไม่มีสูตรอะซื้อตามคำแนะนำโบรกเกอร์ แล้วก็อะไรต่างๆหนักขาดทุนหนักเลยฮะ แล้วเขาก็เปิดพอร์ตอีกพอร์ตหนึ่งแล้วก็เทรดตามที่แนวผมก็สอนฮะแนวทางที่ผมสอนนะ ปรากฏว่าเขาส่งบันทึกการเทรดผมดูทุกสัปดาห์นะ ชัดเจนว่าผลงานเขาดีขาดทุนก้อนเล็กกำไรก้อนโตกว่า แล้วก็ breakdown มาเนี่ย ตัวเลขดีเลย นี่เป็นเล่มเนี้ยก็เอามาจากคอร์สนั่นแหละครับคอร์สที่ผมสอนนักเรียนผมแหละเอามาเขียนให้คนอ่านแบบง่ายๆถ้าคุณทำได้นะ คุณทำตามนี้ได้นะตามนี้ได้นะ ผมว่าห้าปีเนี่ย คุณจะมั่นใจเลย เพราะว่าคุณจะมีความได้เปรียบและมี edge อะมี system มี risk plan ดีฮะ นี่ครับ ผมจึงอยากให้นักเทรดนะฮะ คนที่รู้สึกผิดหวังท้อแท้ใจกับการขาดทุนนั้นน่ะ อย่าเพิ่งถอนตัวถอดใจไป ลองอ่านอีบุ๊กเล่มนี้ก่อนฮะ มีขายที่แม่มาร์เก็ตเนี่ย เดี๋ยวลิงก์ใต้คลิปให้ให้ท่านให้ท่านซื้อนะครับ อ่านดูก่อน ผมอยากให้คุณรับรู้นะว่าการเทรดนั้นน่ะ มันคือระบบเว้ย มันคือระบบ มันคือเกมที่คุณต้องใช้ระบบเข้ามาสู้ คุณต้องมีระบบอะครับ คุณต้องมีความได้เปรียบครับ ถ้าคุณมีความได้เปรียบเนี่ยซึ่งเล่มนี้จะบอกคุณนะมันคืออะไร แล้วคุณทำตามไม่ได้นะโดยเฉพาะจำกัดการขาดทุนให้เสียน้อย กำไรก้อนโตกว่า และทำซ้ำทำซ้ำเนี่ย คุณไปต่อได้แน่นอนครับ แค่คุณรู้ว่าเกมนี้เล่นยังไง สูตรที่เล่นชนะคืออะไร แล้วทำไงก็ได้ครับ ที่ให้ตัวแปรนั้นอะเอาเข้าสู่แล้วคุณได้กำไรครับ แค่นี้ฮะ เริ่มต้นแบบนี้ แล้วคุณจะดีขึ้นครับ โอเคละอดีตที่คุณเคยแย่นะสลัดทิ้งไปจบไป คุณอาจจะไม่คัดไม่ต้องขายก็ได้ครับหุ้นที่คุณหุ้นที่คุณติดดอยอยู่ไม่ต้องขายก็ได้แต่ว่า แบ่งเงินจำนวนหนึ่งครับมาลองใช้ตามสูตรที่ผมเขียนในเล่มนี้ ดูครับ Zero to Hero นะ ผมมั่นใจ ว่าคุณจะเริ่มเห็นและเออเนี่ย ไอ้สูตรใหม่เนี่ยที่คุณทำตามเล่มนี้นะ ดอกผลน่ะจะทำให้คุณมีความเชื่อมั่นว่าการเทรดนั้นน่ะ มันทำให้คุณรวยได้จริงเว้ย แค่คุณเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์นะ คุณเห็นว่ามันทำได้จริงนะเหมือนนั้นแหละครับ การเทรดคุณจะเปลี่ยนไปเลยครับนี่ฮะ อย่าเสียเวลาครับมันจะมีคำหนึ่งที่มีคนชอบพูดกันแล้วก็มันทำลายนักเทรดมันมากคือหุ้นเปลี่ยนชีวิตผมไม่เชื่อเรื่องนี้ฮะเพราะอะไรครับ หุ้นคือปัจจัยภายนอกฮะ ถ้าคุณ เชื่อหุ้นเปลี่ยนชีวิตนะมันก็เหมือนกับคุณซื้อลอตเตอรี่ครับนะฮะ โอกาสถูกน้อยมากครับ แต่ กลับกันนะครับ ผมอยากชวนคุณสร้างระบบเทรดเปลี่ยนชีวิต เนี่ยระบบเทรด คือสิ่งที่คุณควบคุมได้ คุณทำซ้ำได้ ระบบเทรดก็เหมือนเหมือนเหมือนเครื่องปั๊มอะครับ เครื่องปั๊ม ปั๊มเงินแล้วกันพูดง่ายๆแต่ถ้าเป็นเป็นทางอ่าเป็นทางโรงงานก็คือเครื่องเครื่องปั๊ม เครื่องปั๊มต้นแบบครับปั๊มเหล็กเนี่ยปั๊มเหล็กออกมาเป็นชิ้นส่วนชิ้นส่วนใกล้ๆกันเนี่ย นี่คือสิ่งที่คุณควบคุมได้ ขึ้นอยู่คุณ แบบเนี้ยระบบเทรดนั้นถึงแม้มันจะไม่ทำเงินก้อนโตเหมือนหุ้นเปลี่ยนชีวิตแต่ ได้มาเรื่อยๆครับ อยากให้คุณมองเกมในแบบที่มันเป็นไปได้จับต้องได้วันนี้มากกว่า ถ้าคุณเชื่อผม ผมมั่นใจว่าและคุณทำตามที่เล่มนี้แนะนำนะครับผมมั่นใจว่าคุณจะ มีผลงานดีขึ้นแน่นอนนะ อย่าเพิ่งท้อครับอย่าเพิ่งถอนใจครับ การเทรดนั้น ที่บอกไปคือ ในเมื่อใครๆก็เข้ามาได้ มันจึงยากแน่นอนแต่ มันจะยากสำหรับคนที่ เล่นหุ้นแบบการพนัน ยากสำหรับคนที่เล่นหุ้นแบบไม่มีระบบ ยากสำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่มันจะง่ายสำหรับคนที่ เทรดเป็นระบบครับ โดยเฉพาะรู้ว่าเกมนี้เล่นยังไง แล้วเล่นเกมให้ดีที่สุดเมื่อนั้นนะครับ เกมเปลี่ยนครับ ผลงานเปลี่ยนแน่นอนครับ แนะนำเล่มนี้นะครับมีขายที่เมมมาร์เก็ตนะครับ ซื้ออ่านได้นะครับเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ